สวัสดีครับผมครูมอส Channel ครับ วันนี้เราจะไปทริปใกล้ๆนะฮะช่องเย็นกัน ตื่นมาตั้งแต่เวลา6 โมงแล้วครับฝนตก ก็เลยรอนะว่าฟ้ามันจะเปิดไหมพอดี ตอนนี้8 โมงก็ฟ้าเปิดแล้วนะรอผู้ร่วมทริปอีก2 คนน้องปอมือกีตาร์แล้วก็แฟนเขา วันนี้จะพาน้องเขาไปทรหดอดทนกับทริปกางเต็นท์หน่อยนะครับแล้วก็มีผู้ร่วมทริปอีกคนก็คือครูตั๊ก Channel นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูกันครับว่าข้างบนอากาศจะเป็นยังไงครับว่าฝนจะตกอีกไหม อันนี้เป็นเต็นท์ของน้องเขาเอามาตากตั้งแต่เมื่อคืน ตอนนี้ฝนตกใส่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวก็ไปจัดการเคลียร์ของกันนิดนึงแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้น ติดตามดูครับ
ก็ในกระเป๋ามึง วันนี้เรามีเมนูอะไรบ้างครับ
9 กิโลพี่นำบัตรนี้ไปลงทะเบียนที่ศูนย์บริการนักท่องเที่ยวด้วยนะคะ ของน้องกี่คนเอ่ย
ครับ
3 คน 150 บาทค่ะ น้องไปพักหรือไปกลับคะ
ไปพักครับ
ไปพักนะคะติดประกันอุบัติเหตุไปไหม คนละ10 บาท จะหล่นหกล้มกิ่งไม้ร่วงใส่สัตว์กัดกดเก็บได้เลย
เอาไปเลยครับ
100บาทเก็บไปด้วยนะคะ
ครับ
180 บาท
ตอนนี้ก็มาถึงที่ด่านเก็บเงินนะฮะอุทยานแห่งชาติแม่วงนะครับเราจะขึ้นช่องเย็นกันเจ้าหน้าที่เขาบอกว่าช่องเย็นเต็มแล้วนะแต่เราไม่เชื่อเพราะว่าครั้งที่แล้วบอกว่าเต็มแต่มันก็ยังมีที่ว่างอยู่นะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นไปดูก่อนว่ามันเต็มจริงหรือเปล่านะครับแล้วก็ถ้ามันเต็มจริงๆเราต้องลงมาแล้วก็ไปพักที่ขุนน้ำเย็นนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ไปถ่ายรูปนี่เนี่ย
ก็แม่บอกว่าพ่อบอกมัน
อ๋อตัวนั้นจะใหญ่เกินเปลี่ยนแล้วเสื้อ
มีอะไรนะ
ร้อย
ฝนตกครับ
มามึงตกมา
ไม่ไหวเลย ดูบรรยากาศของเราครับหมอกมาเยอะมาก ไม่ใช่หมอกธรรมดาครับ
เอาถังซะแล้ว ค้อนปู
คอนพัง
เออ หาย นี่ค้อนผมอะ ไปหากันตั้งเท้าแตกเกงขาสั้นด้วย
พี่ขอค้อนหน่อยปอพี่ขอค้อนหน่อย ค้อนที่ดีที่สุดสำหรับทริปนี้ครับ
สถานการณ์ครับเยี่ยมมากครับ
ฝนตก เปียกครับ สภาพอย่างที่เห็นครับ
ปวดขา
คือพี่จะได้อันนี้ส่งกินสักแก้วสองแก้ว ตอนเช้าตรู่ เช้าตรู่ด้วยนะ
ชาตรู
ใช่ถูกต้อง ลงไหม
วุ้ย
ครับ ตอนนี้ก็นั่ง มันอยู่ที่เม็ดกาแฟด้วยว่าจะดีไม่ดี
ใช่พี่มันอยู่ที่เม็ดกาแฟ เสร็จแล้วครับผมอเมซอนครับให้จันตาครับ
เดี๋ยวถ่ายก่อน
ลาเต้ลาเต้สูตรอาจารย์มอส
มาแล้วครับลาเต้ใช่ไหม
ลาเต้ครับลาเต้
ลาเต้นะครับ เดี๋ยวเรามาลองชิมดู นะครับ เดี๋ยว
ใช้หลอดคนสิ
บอกเลยว่า มันเสื้ออยู่เนี่ย
<laughs> อร่อย
เดี๋ยวคนก่อน เดี๋ยวคนก่อนนะครับ เดี๋ยวขอลองอีกทีเมื่อกี้มันยังไม่เข้มข้น โอ้โหนมมันเยอะไปเปล่าเนี่ย
นมเยอะนมเยอะ
นะครับ อีกทีนะ โอเคครับอร่อย ดูหน้าผมเลย นะครับ เดี๋ยวไปดูคลิปไปเรื่อย
พี่อดตายเนาะ
แต่ถ้าไม่มี
ถ้าพี่ไม่มีตังค์
<laughs> อะไรจะกิน ก็ตอนทำงานวันเสาร์ยังทุกครั้งจะไปได้ยังไงนะ
มันลาได้พี่แต่ว่ามันนานๆจะลาได้ทีนึง
แต่ต้องหาทริปเอาที่มันสำคัญ
หาที่
มีพระด้วย
พอ ถ่ายรูปไว้ได้เลยนะ
ครับเสร็จแล้วครับอาหาร เดี๋ยวจะลองชิมนะครับเป็น ครูมอสนะครับ เดี๋ยวจะลองชิมว่าไอ้ อะไรนะปีกไก่ทอดจัดจานเนี่ย
ปีกไก่ทอดครับ
จัดจานถ้าไม่กล้ากินเลยทีเดียวครับ เอาลอง
อืม
อุ้ย เราเจอพลังงานบางสิ่งบางอย่าง เฮ้ย
อะไร
มันถ่ายวิดีโอแกล้งหนู
ช่วงกลางคืน
จะตั้งไปไหนละ นอนได้ป่ะเมื่อคืนน่ะน้ำเข้าป่ะ
อืม แต่รู้สึกหลังเปียกๆ
สวัสดีครับวันนี้ ตอนเช้าแล้วครับตั้งแต่เมื่อวานที่เราเจอฝนกันเนี่ย ก็ไม่ค่อยได้ถ่ายทำกิจกรรมอะไรให้ดูมากมายเลย แต่วันนี้ถือว่าคุ้มครับวันนี้เราตื่นมาเราเจอทะเลหมอกตอนเช้า แต่อยู่ไกลมากเลยเขาบอกว่าทะเลหมอกมันมา ตรงที่ช่องเขา ที่เรานอนอยู่ประมาณตอนเที่ยงคืน ตอนนี้เวลาประมาณ6 โมงเช้าทะเลมันออกไปอยู่ไกลแล้วนะ
พันกว่าบาท
พันกว่าบาท กันสั่นอีกนะ
ดีกล้องผมอีก ไม่หนักด้วยพกพา โอ้โหแต่ราคามันสองมันไม่ไหวเลย
ถึงเวลาอาหารเช้าครับ กับกาแฟยามเช้าของคุณครูตัก
งานดนตรี
จริงๆเรามีอีก2สมาชิกนะแต่เขายังไม่ตื่น เขาตื่นไปถ่ายรูปกันแล้วก็เขากลับ เข้าเต็นท์ต่อ